ตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้มีบันทึกว่านาลันทาเป็นมหาลัยมาจริงจังจริงๆอ่ะยุคพระถังซัมจั๋งพระถังซัมจั๋งซึ่งเราก็คุ้นอยู่แล้ว
ในไซอิ๋วไซอิ๋ว
ในไซอิ๋วหรือพระถังซัมจั๋งเนี่ยนอกจากในไซอิ๋วแล้วคือท่านมีจริงๆท่านมีตัวตนจริงๆแต่ว่าท่านก็เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่อินเดีย
อ่า แต่ซึ่งที่นั่นก็คือนาลันทา
ซึ่งจุดหมายท่านคืออนาลันทานี่เองที่ท่านมาศึกษาพระไตรปิฎกก็ว่ากันว่าพระถังซัมจั๋งเนี่ยเดินทางมาจากแผ่นดินต้าถังเนาะ
อ๋อ ครับ
มาที่นาลันทาเนี่ยแล้วก็อยู่ที่เนี่ยถึง5ปีก็ได้รับการยกย่องอย่างมากว่าเป็นหนึ่งในพระที่เชี่ยวชาญพระไตรปิฎกมากพระคัมภีร์มากแล้วก็มีการบันทึกไว้ครับในจดหมายเหตุของพระถังซัมจั๋ง
ครับ อืม
ว่าเรานักศึกษาที่อยู่ในเนี้ยที่เป็นพระต่างๆเนี่ยอยู่ตามหัวมุมต่างๆก็จะพูดคุยกันเรื่องธรรมะปรัชญาถกกัน
อืม ครับ เสวนาธรรมกัน
มีเสวนาธรรมกันบ้างโต้เถียงกันบ้างโต้วาทีกันบ้าง
อืม อืม
คือใครไม่คุยเรื่องพวกนี้ไม่มีเพื่อนคือบอกอย่างนั้นเลย <laughs> บอกว่าจะแบบทุกคนจะพยายามที่จะแบบคุยกันเรื่องปรัชญาธรรมะใครที่ไม่เป็นแบบนี้ก็คือคบกับใครไม่ได้เขาบอกว่าที่ประตูของมหาลัยนาลันทาเนี่ยจะมียามอยู่ยามเนี่ยก่อนใครจะเข้าไปเนี่ยเขาจะสกรีนก่อนยามจะทำหน้าที่ควิส
ครับ ก็คือเป็น admission process
ใช่ใช่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ใช่ยามจะควิสคุณ
อ่า
ยามจะควิสด้วยคำถาม
ครับ
ซึ่งถ้าใครตอบไม่ได้เนี่ยเข้าไม่ได้